Toyota Hiace 9 ปี 2026 เป็นรถตู้โดยสารที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในตลาดโลก รวมถึงประเทศไทยที่ถือเป็นหนึ่งในตลาดหลัก ด้วยความทนทานความกว้างขวาง และการออกแบบที่เหมาะสมทั้งสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์และครอบครัวโตโยต้าจึงไม่หยุดพัฒนาและในเจเนอเรชันล่าสุดปี 2026 นี้ได้มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์ ความสะดวกสบายเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ในยุคปัจจุบันได้ดียิ่งขึ้น การออกแบบภายนอกของ Toyota Hiace 9 2026 มีความล้ำสมัยมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน เส้นสายของตัวรถถูกปรับให้ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัย แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Hiace ที่แข็งแรงและมั่นคงกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมดีไซน์โครเมียมที่ดูหรูหรา ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่มาพร้อมระบบปรับอัตโนมัติทำให้การขับขี่ในเวลากลางคืนปลอดภัยและมีทัศนวิสัยที่ชัดเจนมากขึ้น ส่วนกันชนหน้าและหลังถูกออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตมากขึ้น เพิ่มความทันสมัยให้กับรถตู้ที่หลายคนคุ้นเคย อีกทั้งยังมีตัวเลือกสีใหม่ที่เข้ากับยุคสมัย เช่นสีขาวมุก สีเงินเมทัลลิก และสีดำเงาพิเศษ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ Toyota Hiace 9 2026 สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้างขวางและการจัดวางพื้นที่ที่ลงตัว Toyota ได้ออกแบบภายในให้รองรับผู้โดยสารได้หลายแบบ ทั้งรุ่นมาตรฐานที่นั่ง 9 ที่และรุ่นปรับแต่งสำหรับการใช้งานเฉพาะ เช่นรถตู้รับส่งผู้บริหารรถโดยสารสำหรับครอบครัวหรือแม้กระทั่งรุ่นดัดแปลงสำหรับการท่องเที่ยว เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น พร้อมวัสดุคุณภาพสูงที่เพิ่มความหรูหรา เช่นหนังแท้และผ้าพรีเมียมที่ทนทาน เบาะหลังสามารถปรับเอนได้เพื่อความสบายในระยะทางไกล นอกจากนี้ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนยังช่วยให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งได้รับความเย็นสบายอย่างทั่วถึง แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้เรียบง่าย แต่ใช้งานสะดวกสบายมากขึ้นมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ 10 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางในตัวและช่องชาร์จ USB หลายตำแหน่งเพื่อรองรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของผู้โดยสารทุกคน ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่ชัดเจนและเต็มอรรถรส ยิ่งไปกว่านั้นยังมีการติดตั้งฉนวนกันเสียงรอบคันเพื่อลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้การเดินทางเงียบและสบายยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Toyota Hiace 9 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.8 ลิตรที่ได้รับการพัฒนาใหม่ให้กำลังมากขึ้นแต่ประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเดิม อีกทั้งยังรองรับมาตรฐานไอเสียใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซินสำหรับบางตลาด พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 และ 8 สปีดที่ปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่น รองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและเสถียรภาพในการเข้าโค้ง ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ใช้รถตู้ให้ความสำคัญมาก ระบบความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดขายที่ Toyota ใส่ใจใน Hiace 9 รุ่นล่าสุดนี้ โดยติดตั้งเทคโนโลยี Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย และระบบตรวจจับคนเดินถนนรวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่ในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงขึ้นเพื่อลดแรงกระแทกเมื่อเกิดอุบัติเหตุ สำหรับผู้ประกอบการที่ใช้ Hiace ในเชิงพาณิชย์ Toyota ยังได้เพิ่มฟังก์ชันการจัดการรถยนต์ผ่านแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟน ที่สามารถตรวจสอบตำแหน่งรถการใช้น้ำมันและการแจ้งเตือนการบำรุงรักษาทำให้การดูแลรถเป็นเรื่องง่ายและลดต้นทุนในระยะยาว ในด้านราคาจำหน่าย Toyota Hiace 9 2026 ในประเทศไทยคาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1,350,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจสูงถึง 2 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่ติดตั้งอุปกรณ์ครบครันและเน้นความหรูหรา แม้ว่าราคาจะสูงขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าเล็กน้อย แต่เมื่อพิจารณาถึงสิ่งที่ Toyota พัฒนามาทั้งดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีทันสมัยความปลอดภัยระดับสูงและสมรรถนะที่ดีกว่าเดิมถือว่าคุ้มค่าอย่างมากสำหรับผู้ที่มองหารถตู้ใช้งานทั้งส่วนตัวและธุรกิจ Toyota Hiace 9 2026 จึงถือเป็นการยกระดับรถตู้ให้ก้าวไปอีกขั้น ด้วยการผสมผสานระหว่างความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและความคุ้มค่าเหมาะทั้งสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการรถตู้คุณภาพสูงเพื่อการเดินทางของลูกค้า หรือครอบครัวใหญ่ที่ต้องการรถที่รองรับการใช้งานหลากหลาย และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ Toyota ยังคงยืนยันภาพลักษณ์ของความทนทานที่เป็นเอกลักษณ์ และพร้อมจะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับตลาดรถตู้ในปี 2026 และปีต่อๆไปอย่างแน่นอน